สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเที่ยงๆนะของวันที่ 3 ทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยนะครับ ยังตกไม่หยุดใช่ฮะ ยังตกไม่หยุดนะฮะ เพราะว่าแบบมันเป็นรินๆอ่ะ บางทีก็หนัก บางทีก็เบานะ แต่ที่แน่คือเมื่อคืนเนี่ยหนักมากเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็คือยืนอยู่บริเวณใต้สะพานริมปิงนะฮะ ของชุมชนเทศบาลบ้านท่อนะฮะ เมื่อคืนก็ไปถ่ายคลิปที่วัดบ้านท่อนะ ตรงที่เขาจัดลอยกระทงในวัดแล้วนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะฝนตกไม่หยุดก็เลยแวะมาดูริมปิงหน่อย ปรากฏว่าน้ำขึ้นเลยทุกคน น้ำขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ ทุกคนดู ตัวนี้ก็คือเป็นบริเวณท่าน้ำของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ ที่เขารับนักท่องเที่ยวมาจากในเมืองเพื่อที่ว่าจะมาเที่ยวร้านอาหารแห่งนี้นะครับนะฮะน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยสังเกตได้ตรงตอม่อตรงสะพานตรงนี้นะครับ ขึ้นเยอะเลยทุกคน จากปกติแบบเห็นเกือบประมาณแบบ2ข้อศอกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียวเองประมาณ2คืบเองนะฮะประมาณ2คืบก็จะมิดแล้วนะครับนะและที่สำคัญตอนนี้มันยังตกลินๆอยู่อะไรเงี้ยแดดเดิดอะไรก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีแดดนะฮะทุกคนนะฮะแล้วแบบเหมือนทางทิศเหนือนะก็ยังครึ้มๆอยู่นะฮะทางด้านฝั่งของเชียงดาวนะฮะทางด้านฝั่งโน้นนะฮะก็ยังครึ้มๆอยู่ แล้วดูในโทรศัพท์อ่ะคือมันจะตกทั้งวันเลยนะทั้งคืนด้วยนะครับวันคืนนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเทศกาลลอยกระทงปีนี้จะเป็นยังไงนะครับพ่อค้าแม่ขายนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยนะฮะเอากำลังใจช่วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายในปีนี้นะฮะที่ตั้งแผงจองแผงลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไปยืนดูเขาจองแผงมานะฮะแล้วน้ำขึ้นแบบเนี้ยนะตรงแบบไม่รู้ตรงเทศบาลฟ้าห้ามที่เขาจัดท่าน้ำสำหรับลอยกระทงอ่ะนะฮะมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะจะมิดหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะฮะเดี๋ยวจะแวะไปดูนะครับนะตอนนี้ก็คือผมอยู่ที่ท่าน้ำวัดท่าน้ำบ้านท่อนะฮะคือตรงนี้มีผลเพราะว่าเขาเอาโป๊ะของเขาอะทำมาจากโป๊ะของเขาอะทำมาจากถังแดงอะทุกคนเขาเรียกถังแดงเนาะถังใหญ่ๆกลมๆอะโป๊ะของเขาทำมาจากถังแดงแล้วทีนี้เนี่ยพอระดับน้ำมันขึ้นสูงเนี่ยมันก็เลยดันโป๊ะให้ลอยสูงขึ้นนะฮะพื้นตรงนี้ท่วมเลยนะฮะทุกคนเนี่ยพื้นตรงนี้ท่วมเลยนะครับพื้นตรงนี้ท่วมเลยนะฮะแต่ตรงนี้ไม่ใช่โป๊ะแต่ถัดไปตัวแพตัวถัดไปอ่ะมันจะเป็นโป๊ะนะฮะโป๊ะทำมาจากถังแดงนะครับมันก็เลยแบบท่วมขึ้นทำให้มีจะต้องทำให้มีการปรับแต่งอะไรต่างๆนะฮะพื้นที่สถานที่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วสันนิษฐานว่า คือตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ของเทศบาลน่าจะมาช่วยกัน แล้วก็เริ่มมีรถของพ่อค้าแม่ขายแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าแบบจะมาตั้งเต็นท์ตั้งอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยนะฮะ เริ่มมีรถของพ่อค้าแม่ขายแล้วนะครับ มานะฮะ เขาก็มาปรับแต่งให้มันอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ เกี่ยวกับแพ อะไรต่างๆ นะ เพราะมันลอยขึ้นสูงมากเลยทุกคน น้ำขึ้นสูงเยอะนะฮะ ตรงเนี้ยนะฮะ น้ำขึ้นสูง เนี่ยเห็นไหม มันยังตกอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆ ก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงที่สะพานแม่น้ำปิง ตรงที่เทศบาลฟ้าฮ่ามนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกลงมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะ ช่วงเที่ยงๆ นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะฮะ สถานการณ์ที่จะเป็นยังไงเอ่ย ตอนวันลอยกระทงปีนี้นะครับ ทำไมน้ำเยอะจังนะฮะ ยังไงก็มาช่วยเอาใจช่วยกันหน่อยนะฮะ สำหรับคนที่ทำมาค้าขายกันนะครับ พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ต้องเอาให้งูนะครับ